หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channel รบกวนกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับจากช่อง Usuper The Channel นะครับ เดี๋ยวเรา จะมาดูคลิป เกี่ยวกับวิหารของวัดท่าพูดนะครับ คือคาดว่าอาจจะเป็นพระอุโบสถหลังที่สองนะครับ ที่สมัยพระอาจารย์รด พระราชาคณะจากกรุงศรีอยุธยาได้บูรณะแล้วก็สร้างไว้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้เป็นพระอุโบสถแล้วนะครับ เปลี่ยนมาเป็นพระวิหารนะครับ ผมก็จะพาดู รอบๆสักนิดนึงนะ รอบพระวิหารก็จะมีพระประธาน พระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานนะครับส่วนมากจะเป็นปาง มารวิชัยนะครับเห็นมีปางขัดสมาธิอยู่นะครับ ส่วนเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่สอดคล้องนะครับ ก็คือเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระอุโบสถนะครับ ที่สอดคล้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็คือ เรื่องเล่าเกี่ยวกับพระอุโบสถของวัดท่าพูดนะครับ ว่า มีเรื่องเล่าว่าพระอุโบสถหลังที่พระอาจารย์รดได้บูรณะนะครับ น่าจะเป็นหลังที่สองนะครับ เพราะว่า จากเรื่องเล่าของชาวบ้านก็คือหลังแรกเนี่ยน่าจะอยู่ ติดกับริมตลิ่งนะครับ แล้วก็ มา ตอนหลังเนี่ยอาจจะทรุดลงไปในแม่น้ำแล้วนะครับ ก็เลยไม่เห็นซากของพระอุโบสถหลังแรกนะครับ นั่นหมายความว่าวัด ท่าพูด แห่งนี้นะครับ น่าจะมีประวัติศาสตร์ค่อนข้างยาวนานมากนะครับ อาจจะมากกว่า สมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับ ก็ยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนเป็นรูปของทรวบาลนะครับนี่เป็นการบูรณะใหม่นะครับ โดยช่างที่มีฝีมือนะครับ แล้วก็มีลวดลาย เขียน ของหลวงพ่อแก้วนะครับ ที่ทำไว้ เดี๋ยวเราจะให้ทางพี่อ้วนแนะนำ รายละเอียดของวิหารด้านในนะครับ ครับ จริงๆแล้วตรงนี้เราถ้าตามเรื่องเล่าเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นพระอุโบสถใช่ไหมครับ ตั้งแต่สมัย พระอาจารย์รถมาจำพรรษาอยู่ที่นี่
เนี่ยนั่นมันก็มีส่วนใช่เนี่ยตรงนี้ นี่เราก็
ครับ มาดู
เอาดิ มาดู
ครับ
ก็ยังไม่รู้จัก
น่า เข้าได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
มากันสั่นน็อกไปแล้ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พระประธานประจำวิหารองค์นี้เรียกหลวงพ่ออะไรนะครับ หลวงพ่อศรีสันเพชรเหรอครับ
ศรีสันเพชร
พระศิลาแลง
คือเนื่องจากว่าทางวัดเนี่ยเราต้องการจะเน้นเรื่องการบูรณะนะครับ เราก็เลยต้อง มาศึกษาแล้วก็ก่อนที่จะบูรณะนะครับก็เชิญผู้รู้นะครับมาศึกษากันว่าจะ บูรณะรูปแบบไหนนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะครับฐานพระเนี่ย โดยเฉพาะแท่นด้านล่างเนี่ยจะเขาเรียกว่ามันเป็นความชื้นมากแล้วก็ทำให้เกิด
อืม
ผุพังตลอดเลยที่ว่ากลัวทางวัดกลัวว่ามันจะรับน้ำหนักขององค์พระพุทธรูปไม่ได้ไม่ไหวนะครับ
ครับ
เราก็เลยให้ช่างนะครับซึ่งช่าง ก็มาศึกษาดูแล้วก็มาเลาะเอา พื้นปูนเก่าออกหมดเลยไปเจอเอาโครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมที่เป็นอิฐมอญ ก็เลยใช้แล้วก็รูปแบบก็เลยใช้รูปแบบเดิมเลยนะครับ
อ๋อครับ
ก็ถือว่าโชคดีแล้วทีนี้
ที่สามารถรักษาไว้ได้นะพี่
รักษารูปแบบนะสำหรับฐานทุกชีนะครับคือฐานที่ประดับด้วยกระจกนะครับสวยงาม ทางวัดเราก็ต้องการอนุรักษ์ด้วยนะครับ
อืม
เราก็ได้ให้ช่างเนี่ยเน้นเลย
ครับ
ในส่วนไหนที่ คงเดิมไว้ก็ ใช้ แบบเดิม ส่วนอันไหนที่มันหลุดหรือเสียหาย
อืม
ช่างก็แก้ไขใหม่ก็โดยใช้ เขาเรียกกระจกแบบกระจกเกียบนะครับ
อ๋อ
กระจกเกียบนี่ช่างบอกว่าต้องไปสั่งแถว นู่นแหล่งที่จังหวัดเชียงใหม่
อืมครับ
นะครับกระจกเกียบนี่มัน ค่อนข้างจะทำยากเพราะว่าปกตินี้จะเป็นกระจกแผ่นสามารถซื้อขายได้ทั่วไปนะครับ
อืม
แต่ด้วยความสวยงามนี่ความเงาความอะไรเนี่ยมันจะสู้กระจกเกียบไม่ได้ครับ
จะเปรียบไม่ได้ อ๋อ
ทีนี้เราก็เลยให้ช่างนะ เสริมตรงไหนที่ชำรุดไปก็บูรณะแล้วก็ทำ
อืม อันนี้เป็นกระจกเดิมด้วยใช่ไหมครับ
จน กระจกเดิมด้วยครับ
อืม
ทำให้รู้สึกสวยงามมาก นะครับมันกลมกลืนกันแล้วเราก็สามารถทำให้เห็นว่าส่วนไหนเป็นของใหม่อันไหนเป็นของเก่า
อืม
ก็ได้ไม่รู้เปรียบเทียบกันนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้ว
อืม อืมครับ
ก็ สำหรับ ประตูและหน้าต่างนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะเป็นพื้นเป็นแบบเรียบๆซึ่งแต่เดิมเราตามประวัติแล้วนะฮะสมัยหลวงพ่อแก้วนะท่าน
ครับ
เขียนลายไว้ โดยพระประตูก็จะเป็นเทพทวารบาล
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
และลวดลายเนี่ยเราก็มีรูปแบบของท่านเองนะที่เขียนไว้
อืม
ล่างไว้ใน หนังสือไทยโบราณ ซึ่งเราก็ร่างแบบไว้ที่ตอนที่เราว่าจ้างช่างเนี่ย เราขอร้องให้ช่างมาลอกลายทั้งหมดเลยนะ
อ๋อ
ปรากฏว่าไปเจอรูปแบบเดิม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยตรงกับรูปแบบที่หลวงพ่อแก้ว
วาดไว้
สร้างไว้ในอดีต
อ๋อครับ
เราก็เลยใช้รูปแบบเดิม
อืม
ทั้งหมดเลยนะครับทุกบาน
โอ้ดีมากดีมากเลยครับ
ถือเป็นการอนุรักษ์
ได้ของเก่ากลับมาโดยบังเอิญเนี่ยนะครับ
ครับ แล้วก็เป็นความภูมิใจของเรา
อืมครับ
โชคดีด้วย
อันนี้ช่างครับพี่ช่างก็ยังทำงานอยู่นะครับ
ครับ
พระพุทธรูปนี่เป็นพระสมัยไหนพอทราบรายละเอียดไหมครับ พี่พอทราบรายละเอียดไหมครับพระพุท
พระพุทธรูปนะ
ธรูปเนี่ยเป็นพระศิลปะสมัย
น่าจะเป็นอยุธยานะครับปลายอยุธยาตอนต้นนะปลายอยุธยาปลายอยุธยาแล้วตอนต้นรัตนโกสินทร์ครับ
อ๋อครับ
คือเดิม
เพราะอยู่ประมาณช่วงธนบุรี
มาบูรณะใหม่ด้วยนะครับ
อืม จากเดิมมันเป็นศิลาเหรอครับ
ใช่ศิลาเป็นหิน
อืม
แกะเลยครับหินศิลาแดงเลยครับ
ทั้งสามองค์เลยเหรอครับ
ใช่ครับเฉพาะองค์ทั้งสามองค์เลยครับ
อืม ส่วนด้านล่างนี่เป็นพระใหม่นะครับ
เป็นพระใหม่ครับ
ใช่ครับ
แต่เดิมตรงด้านหน้านี่จะมีพระ เยอะเลยนะก็เราก็เอาอัญเชิญไปประดิษฐานโดยรอบระเบียงรอบ
อ๋อที่อยู่รอบ
ครับ
วิหารนะครับ
จะทำให้ตรงนี้โล่งโดดเด่น
อืม
ฐานพระนี่ก็ เราก็ดูรูปแบบเดิม ในอดีตเลยนะ
อ๋อครับ
ก็สร้างเป็นรูปแบบเดิมทุกอย่างเลย
อืม
คือมันมีโครงสร้างประกอบภายในเป็นอิฐมอญนะ
อืมครับ
ช่างเขาเห็นโครงสร้างแล้วอ๋อมันควรจะเป็นแบบนี้นะก็เลยให้
เป็นรูปแบบไหน ก็เลยแกะรูปแบบเดิมออกมาได้ใช่ไหมครับ
ครับ คือเราได้ช่างฝีมือด้วยที่ทำงานหลวงมา
อืมชุดนี้เป็นทำงานหลวงใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ยถือว่าสวยงามมากเลยครับ
ที่ด้านบนก็จะเป็นหิน สีเขียวด้วยเราก็เลยอนุรักษ์ไว้รูปแบบเดิม
อืม อันนี้เป็นหินเดิมใช่ไหมครับ
ครับสังเกตดูนะตรงนี้รอยเชื่อมเขาจะใช้ตะกั่วหยอดไปแล้วก็ จะเป็นรอยทำให้มันเกาะกันนะครับ
อ๋อดึงไว้ให้มัน
แปลกดีนะ
ไม่แตก
ก็เป็น น่าสนใจสำหรับผู้ที่มาเรียนรู้ศึกษาตรงนี้นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นการ บูรณะอีกแบบนะครับใช้ตะกั่วเชื่อมดึงไว้ไม่ให้มันหลุดออกจากกัน
สมัยก่อนเขาไม่มีเครื่องขัดเนี่ยเขาก็มันก็เลย เห็นหินหยาบๆแบบนี้
อืม
แต่ถ้าขัดแล้วก็คงจะสวยงาม
ครับ
หาดูได้ยาก
แล้วพระพุทธรูปด้านหลังนี่เหรอครับด้านหลังนี้เป็นพระใหม่เหรอครับ
ก็พระเก่าครับ
อ๋อพระเก่าหมดเลย
เนี่ยอยู่ดั้งเดิมเลยครับ
จังยุคแรกๆหมดเลยเหรอครับ
ทีนี้ตอน เนื่องจากที่นี่นะมันอยู่ใกล้แม่น้ำด้วยแล้วก็ความชื้นนะ
อื
ในพื้นที่เนี่ย
ม
มันไม่มีที่ความชื้นก็จะขึ้นมาตรงฐานพระด้วย
ครับ
รอบๆตัวอาคารของวิหารเนี่ย ทำให้ความชื้นของฐานพระฐานชุกชี
อืม ครับ
เนี่ยมันชำรุด
มันก็เลยจะต้องมานั่งบูรณะ
ต้องมาสร้างใหม่ที่สำคัญก็คือเราเห็นโครงสร้างเดิมเราก็เลยถือว่า
อืม
เรา อนุรักษ์แบบรูปแบบเดิมไว้
ถือว่าโชคดีครับที่ยังเก็บไว้ได้
นี่จะเห็นรูปแบบเก่านะอันนี้ก็เป็นแบบเก่านะอาจสีจะมนๆหน่อยแต่คงความสวยงาม
อ๋อ อ๋อ
ครับ แล้วก็จะมีแทรกด้วย
อ๋อ สีทองนี้จะเป็นของใหม่
สีทองของใหม่
ไอ้สีเขียวๆเหลือง
เนี่ยก็จะปนๆกันอันไหนที่หลุดไปก็จะเอา
ๆอ๋อช่างก็จะเอาเติมเข้ามาใหม่
เติมเข้าไป ถือว่าเป็นน่าภูมิใจนะครับที่
อืม
เราอนุรักษ์ไว้ ก็จะถือว่าเป็นเฉลี่ยเป็นของเก่าอยู่
อืมอืมอืม
เราจะได้สามารถเห็นรูปแบบสมัยก่อนที่เขาออกแบบลวดลายมาให้เห็น
ครับ ถือว่าโชคดีมากเลยครับที่เราได้มาเห็นตรงนี้นะครับ
เนื่องจาก ความชื้นมันเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับเราก็เลยให้ช่างเจาะรูระบายอากาศ
อ๋อ
เป็นช่วงๆด้วยแต่เดิมไม่มีนะ
อืม อันนี้เป็นฐานเดิมตั้งแต่ต้นทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็เนี่ยหมายถึงอันนี้ทำใหม่หมดเลยเพราะว่าแต่รูปแบบเดิม
อืม ตรงนี้ก็แบบ
รูปแบบเดิมที่เขาบูรณะล่าสุดนะครับแต่ฐานข้างในของดั้งเดิมที่เป็นอิฐมอญนะ
อืมครับ
อิฐมอญ
แล้วหงส์สองตัวนี้ครับเป็นของเก่านะครับ
ไม่ใช่เก่าแล้วครับ
อันนี้จะสร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
เขาบ้าน มอญ มาถวาย
ครับ ครับสำหรับคลิปเยี่ยมชมวิหาร เก่าหรือพระอุโบสถเก่าของวัดท่าพูดของทางช่อง Usuper.channel นะครับ ก็คงมีประมาณนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากพุทธศาสนิกชนที่มาเที่ยว วัดดอนหวายวัดไร่ขิงนะครับก็อย่าลืมแวะวัดท่าพูดด้วยนะครับ ถือว่าเป็นวัดเก่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาอีกแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมีกิจกรรมทำความดีร่วมกันในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ